ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
โอ้โหติด ได้ครับผม ฝากกดติดตามกดหัวใจกดใจส้มให้ทำความรู้จักกันไว้ก็ดีนะฮะ จะขอบพระคุณมากนะครับผม เล่นกันด้วยเดี๋ยวผมปรับเป็นหกนาทีให้หมดเลยนะฮะ
Hello, attendees. This is a lost
ให้ใจส้มก็ดีนะ
announcement. Would the father of a boy in a blue
จะได้แบบ รู้จักทำความรู้จักกัน
kindly make his way to the information center?
ดูแลจ้า เดี๋ยวพี่ภาณุพงศ์อยู่ไหมฮะต้องต่อคิวเนาะอันเนี้ย ขอบคุณมากนะครับผมคุณผีเสื้อสีสีฟ้า สนุกมากๆเลยขอบคุณครับผม ยังอยู่ไหมเอ่ย มาพี่ภาณุพงศ์ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมแก้ก่อน อือหือ
ไม่กูสาวเขาเลย
อะไรบอกเข้ามาแล้วเหรอ เข้าไวจัง ไม่ได้แย่งเข้าครับผม ต่อคิวได้เลยฮะ ไม่ได้ใจร้ายขนาดต้องแย่งเข้าครับผม ต่อคนนี้ครับต่อพี่ภาณุพงศ์นะครับผม ส่วนคุณ ไอดอนโนต่อคุณนพดลนะฮะ คุณ อย่ามาซุยต่อคุณ คุณอะไรวะ คุณไอดอนโนนะฮะคุณ คุณภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จ้า ต่อ คุณคิวที่สามอะครับผมนับไปคนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับสองอีกสองคนนะ ก็เข้าใจเนาะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะเข้ามาเล่นกันแล้วอะครับผม จะรบกวน นิดนึง เนาะ ขอบคุณคนดูสิบสี่คนนะครับผม อ๋อผมเข้าใจแล้วผมต้องโพสต์ว่าประมาณปากดีไว้ก่อน ทุกคนเลยเหมือนประมาณว่าอยากกลับมาอยากมาตบผมใช่ไหม อ่าคุณอย่ามาซุยต้องต่อคุณอันนี้ครับ เดี๋ยวผมเรียกก็ได้ต่อคุณจริงๆต้องต่อคุณ ต้องต่อคุณอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถามก่อน อืมต่อคุณ I don't know นะ คุณ I don't know อะครับผม อะไรอ่ะคุณนพดล ถูกแล้วไง คุณนพดลต่อตานี้ ถูกไหม
เชอรี่มาสาม
อ๋อบอกความรู้กับผมยังไงฝากกด หัวใจเคาะจอให้ผมนิดนึงนะครับผม ฝากขอบพระคุณมากนะฮะเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับหัวใจรัวๆนะฮะเหมือนประมาณว่าเหมือนนักร้องนะครับผม ขอเสียงน้อยขอเสียงน้อยอันนี้ผมพูดไปเรื่อยเลยนะ ไม่มีใครคุยด้วยผมพูดไปเรื่อยนะ สวัสดีครับคนสวย
Hello, everybody, and welcome to today's match.
สวัสดีครับคุณเฟิร์สครับผม
อืม
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เข้ามา อายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับผม อ่า อ่า อายุเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วคุณนพดลอายุเท่าไหร่ครับถามก่อน
อืม
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าพี่ภาณุพงศ์ผมไม่ทันแล้ว เล่นไปเถอะ เวรกรรม สิบเก้าครับพี่ภาณุพงศ์แป๊บนึงครับพี่ผมลืมปรับเวลา ผมออกเข้าใหม่ก่อนพี่ภาณุพงศ์ ผมอายุสาม สามสิบ
The goal scorer
ห้าครับ
after four minutes is number twenty,
พี่ภาณุพงศ์ยังอยู่บนนี้ปะพี่ภาณุพงศ์เข้าใหม่ได้ไหม
Batistuta.
เข้าใหม่เข้าใหม่ผมลืมปรับเวลามันสิบนาทีมันนานไป แต่คนอื่นไม่ได้เล่น อายุสิบเก้าใช่ไหม งั้นก็ต้องเรียกประมาณว่าเฮ้ยไอ้น้องไอ้เด็กกอบบอกข้างหลัง สมัยพี่ ยังเป็นรุ่นน้องอ่ะ น้องก็น่าจะเป็นเด็กเกาะเบาะใช่ไหม อันนี้หยอกเล่นนะ เอ้ยอย่าเพิ่งโกรธกัน อายุพี่น็อกรอบผมได้สองสามรอบ เออ ถ้าสมัยก่อนนะไอ้หนู เล่นเกมสมัยก่อนนะ ไม่มีหรอกออนลงออนไลน์อ่ะน้องได้มาเกาะเบาะพี่แล้ว มีไอดีหลักไหม ไม่มีครับ มีไอดีเดียว ผมเพิ่งหัดเล่นยี่สิบจะเดือนหนึ่งแล้ว ผมหัดเล่นเมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่เจ็ดมั้งครับ ผม ผมสิบสี่ต้องหนีสงคราม หนีไปไหนแล้วเฮ้ย อ๋อ ตอนนี้สิบสี่หนีสงคราม แต่ก่อนเล่นแต่ดีมลีกไอ้ที่มันป้าย ไอ้ที่มันลากนิ้วเหรอ อ้าวพี่ภาณุพงศ์ไปไหน พี่ภาณุพงศ์กลับมาก่อนพี่ พี่ภาณุพงศ์กลับมาก่อนพี่ พี่ชาย
เอ๊ะคือหลุด
พี่เคยเล่นไหมไอ้ที่ลากนิ้วใช่ไหมดีมลีกอะใช่ปะ
เอ๊ะคือเป็นสิ
เคยเล่นในสองอาทิตย์ ขิงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมาขิงใส่อีก ขิงใส่กูอีกสองอาทิตย์ เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น น้องเคยเล่นเพทูปะล่ะไอเพวันปะล่ะ
เอ๊ะเป็นอย่างวะ
พี เอส หนึ่งอ่ะไอพี่ภาณุพงศ์ไปไหนอะหายเลยลืม พี่ภาณุพงศ์ยังอยู่ไหมเนี่ย เคยเล่นวินนิ่งสามไหม เจเจโอโคชารู้จักไหม
สามสามเจ็ดสี่
ไอ้น้อง
สองสามสองเจ็ด
เล่นด้วยได้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ คนแก่ขิงกัน เฮ้ย ไอ้หนู หนูสิบสี่คุณนพนพดลอายุสิบเก้าแพ้นพดลแก่เนี่ยกูปู่แล้วนะเพทูเล่น เอ้ย พี่ภาณุพงศ์ไปไหน หายเลย แกไปไหนวะ ต่อ ต่อ ต่ออย่ามาซุย กูไม่คุยกับลาวอะครับ หนูอ่านชื่อทีนึงเหมือนกูจะมีเรื่องกับคนอื่นได้ ให้ได้เลย ชื่อมึงเนาะ
จะบอกอายุเขาเลย
โชคดีและที่ยังสิบสี่อยู่ จะก้าวข้ามสิบสี่สิบห้าไปวันไหนก็ไม่รู้นะ ดูชื่อก็รู้แล้ว ถ้าเพทูเหรอเพทูเพ ที่พระโทเข้ามาแล้ว เล่นเคยเล่นมวยปั้มครับผม สแมทดาวอ่ะพวกเดอะล็อกอ่ะ เอออายุยี่ห้าปี แต่ละคน ทำไมต้องถึงอายุน้อยกันจังอ่ะ ไม่เข้าใจ นี่คือ แก่สุดเลยชิบหายแล้ว เพทูเล่นอะไรนะเล่นเพทูก็ส่วนใหญ่ก็เล่นวินนิ่งอ่ะไม่ได้เล่นอะไรนอกเหนือจากนั้นเฮ้ยเล่นอะไรวะ เพทูเล่นวินนิ่ง เพวันเคยเล่นไอ้นี่ไหม เกมนี้เลย บัดดี้โล
สักโทรศัพท์
แล้วก็ ส่วนใหญ่เพทูมันก็มีเกมที่มันฮิต ไม่กี่เกมหรอก ที่เล่นเล่นกันนะ ไม่เคยเล่นบัดดี้โลที่มันแปลงร่างเป็นเป็นสิงโตเป็นเสืออะไรเงี้ยเป็นตัวตุ่นเป็นกระต่ายอ่ะ
Everybody, and welcome to today's match.
จะบอกว่าสุดสุดตีนครับเป็นเกมที่มันมากแต่มันไม่มีภาคต่อ เป็นเกมต่อสู้เหมือนคล้ายๆ Street Fighter หรือพวก Metal เอ่อเอ่ออะไรนะ Mortal Kombat อะ เซน โอเค โอ้โหจาน เล่นร้านสิ โหคนรวยลูกคนรวยแล้ว ซื้อแผ่น เซฟอันเดียวไม่กี่บาทหรอก ซื้อเซฟอะพกติดตัวไว้ สบายใจไปไหนก็ได้ ถูกไหม อื้อหือ ผมเล่นเล่นร้านเกมแถวบ้าน ถ้าเพวันเล่นเล่นเล่นบ้านคนอื่น เพทูเล่นเล่นร้านเกมสมัยร้านเกมนะ แล้วก็มาเพสาม
โอ้โหแม่งโดนดักไปเลย
มัน นี่เราใส่แผ่นแท้ใช่ไหมเนี่ยเพทูใช่ไหม เพทูเมื่อก่อนมันออนไลน์แหละเข้าใจแต่มันมันมันก็ออนไลน์ได้ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนออนไลน์หรอกซื้อแผ่นผีที่ครับผมเห็นร้านเกมแถวบ้านซื้อมาเนี่ย แผ่นละร้อยนะเมื่อก่อนอ่ะ
ไป
เซฟมีแต่เซฟไม่เป็นอีก เปิดเครื่องร้อนแล้วมั้ง
คือชิบหายแบบนี้อ่ะ
กว่าจะเล่นจบนี่ค่าไฟเป็นหมื่น ซื้อแถวไหนเนี่ย อยู่แถวไหนเนี่ยคุณนพดล
คือเหลือง เราใช่ไหม
โอ้โห ร้านเพทูผมซื้อเครื่องเลยโอ้โหไปลูกคุณรวยซะแล้ว กว่ากว่าจะมีเกมเพลย์เป็นของตัวเองได้นู่น เกือบสามสิบเนาะ สามสิบพอดีเฮ้ยสามสิบปะวะ เพสี่นะแต่ซื้อมาเป็นสี่เลยพอซื้อเพสี่ปุ๊บเพห้าออกเลย เจ็บใจตรงนั้นแหละ แล้วทุกวันนี้ก็เล่นอะไร iPad ของมันต้องมีอะเนาะ เพทูแถวแสดงว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพหรอ อ๋อนครสวรรค์อยู่ในกรุงเทพในกรุงเทพ มันน่าจะมี กรุงเทพมันมันมีร้าน แผ่น เยอะ ต้องเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันมั้ง
Two added minutes has been indicated.
นครสวรรค์ร้านเกมไม่มีร้านเกมเหรอทำไมถึงซื้อแผ่นนี้ไม่เล่นกับเพื่อนเหรอ เล่นคนเดียวมันสนุกเหรอ
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
อ๋อ ไปเดคไลท์โอ้โหส่งติดดีเคไลท์ ดีเคไลท์ส่งติดดีเคไลท์เฮ้ยเมสซี่ โอเคเพื่อน ในทอม เอ้ยโหติดเดบอยเฮ้ยได้อยู่ โอ้โห เลยได้ไงวะ อืม กรุงเทพมันมีร้านเกมเนาะ เลยไม่ต้องซื้อแผ่น ชั่วโมงยี่สิบ เฮ้ยชั่วโมงสิบห้าบาท ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ ไอ้ส้มเป็นเพื่อนกันหน่อยนะฮะ ทุกทีเปิดกล้องนะฮะ
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
แต่วันนี้ไม่ได้เปิดนะ อื้อหือทำชิ่งส่งด้วย ฟันได้มง ลาฟิโอรี่ โอเค มันทอม
อู้เสียจุดโทษไอ้เหี้ยเป็ด
โอ้โห จุดโทษจนได้ขอเธอ
โอ้โหโอ้โห เสียอยู่เสีย
แถมคอมก็ช้าอ๋อถ้าคอมถ้ามันยกคอมผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ผมก็ยังเล่นเพย์
อืม
ทูอยู่ดี เฮ้ยโห มันจะคุย ยิงคืนง่ายง่ายเลี้ยงมาคนเดียว เกินเบอร์ โอ้โหซิ่งไม่ได้โอเค อ๋ออ่านช้าอย่างว่าแหละ แต่ซื้อแผ่นแท้เลยเหรอสองร้อยใช่ไหม สองร้อยมันก็ต้องแผ่นแท้แล้วแหละ
There will be three minutes added time.
ปกติเลยครับผมอ่าน เค ทู โอ้ ปกติของ เพ ทู นะฮะ เฮ้ย วิถีต่างจังหวัดเหมือนกันเลย
A quick reminder,
ลายหน่อยสไลด์ถู
smoking is only allowed in areas shown on this map.
มาคุณนพ ดล
Thank you for your cooperation.
มาจ้ะน้อง ไปแล้วมั้งคุณ ขอบคุณมากพี่